ยักษ์ยังคงตามหาลังเรลับที่ปลิดชีวิตน้องสาวตัวเองเมื่อ 5 ปีก่อน และใช้ชีวิตอยู่กับการล้างแค้นมาตลอด ใครทัดทานชายหนุ่มก็ไม่สน เพียงเพราะเขาไม่ต้องการให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่กับความหลอกหลอน และฝันร้ายกับภาพในอดีตอีกต่อไป กระทั่งวันหนึ่งน้ำเพชรพบเอกสารโบราณชิ้นสำคัญ ซึ่งพอจะทำให้ยักษ์เข้าใกล้มันได้ และเริ่มมีความหวังว่าจะได้เจอกับมันอีกครั้ง แน่นอนว่าการพบกันครั้งนี้ต้องเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อไม่ให้มีใครต้องตกเป็นเหยื่อซ้ำรอย บทสรุปเรื่องราวในตำนานสุดสะพรึงจากเรื่องจริงสู่นิยาย และเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ธี่หยด รอคุณอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่ายางนะคะ
สวัสดีครับ พบกับการรายงานผลการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ไตรมาสที่ 4 ซึ่งเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ได้ดำเนินจัดกิจกรรมตามภารกิจ ดังต่อไปนี้ งานอำนวยการมีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณเสร็จสิ้น 100% เป็นไปตามแผน จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม งานบุคลากรผู้อำนวยการสุรี จันทร์ปรุงพร้อมด้วยครูสมฤดีสุขสมงาม ได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการโซนอำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด อำเภอแก่งกระจาน และอำเภอชะอำ บุคลากรมีผลการดำเนินงานดีเด่นได้รับรางวัลเกียรติยศ ได้แก่ครูชูสิทธิ์ ม่วงไทยสงฆ์ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้รับรางวัลคนดี สสบสค จังหวัดเพชรบุรีปี 2017 จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการสุรีจันทร์ปรุง พร้อมด้วยครูขวัญตาวัดสว่าง ครูกศน.ตำบลท่าคอยเป็นตัวแทนกลุ่มศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังพลับ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี รับรางวัลที่ 3 ระดับประเทศสาขาภาคีเครือข่ายประเภทหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาคเอกชนดีเด่น จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาในหัวข้อเรื่องนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการรู้หนังสือ เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือวันที่ 8 กันยายน 2567 ดำเนินการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานพี่เอ๋ยตำแหน่งครูพุทธศักราช 2567 ของข้าราชการครู2คนประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ 17 คนนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆได้แก่โครงการเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการสร้างสื่อวิดีโอส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยCapCut
ต้องจัดการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ประชาชนในชุมชนครอบคลุมหลากหลายดังนี้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์นั้นการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ความรู้ข้อมูลข่าวสารและส่งเสริมการอ่านกิจกรรมปันความรู้ผ่านสื่อออนไลน์เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ
จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมในทุกช่วงวัยเช่นกิจกรรมห้องสมุดโลกแห่งการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุโครงการห้องสมุดสวัยผู้สูงวัยใจรักการอ่านกิจกรรมสมุดเล่มเล็ดพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ
รักนี้แด่แม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมอาสาพาความรู้สู่บ้านหนังสือตำบลย่างหย่องและตำบลท่ายางกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู่อาชีพสาธิตการทำขนมดอกจอกการทำโดนัทจิ๋วและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอ่านแล้วชอบมอบให้เลยในงานลานวัฒนธรรมอำเภอท่ายางตอนร้อยเรื่องเล่มเปียนและกลุ่มผู้สูงอายุของตำบลวังไคและตำบลท่าคอย
กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับนักเรียนโรงเรียนสหกรณ์บำรุงวิทย์ตำบลท่ายางโรงเรียนวัดมาป่าเขาตำบลมาป่าเขาโรงเรียนบ้านน้องเตียนตำบลท่ามาวอกและโรงเรียนบ้านน้องคอไก่ตำบลเขากระปุก
กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาดส่งเสริมการอ่านให้กับพ่อค้าแม่ค้าและผู้มาจ่ายตลาดณตลาดสดเทศบาลท่ายางการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายางนำอาชีพการทำเครื่องหอมสมุนไพรการทำซูชิการทำแซนด์วิชห่มผ้าและการทำยำขนมจีนเข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 3 โครงการประกอบไปด้วยโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม จากโครงการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย และโครงการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอท่ายางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดการเรียนรู้จากฐานพอเพียงและเพียงพอฐานพับใบสร้างสรรค์ทำดอกเป็นเงินฐานตอนกิ่ง ตอนต้นตอนโตเพิ่มรายได้ และฐานครัวมีกรอบชวนเรียน รวมถึงจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษาองค์ระบบโรงเรียนหนึ่งจากการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2567 และยังได้ดำเนินการประเมินมิติประสบการณ์ผู้เทียบระดับการศึกษาจำนวน 4 คน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายางเรายืนหยัดพร้อมพัฒนาสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนสู่อนาคตที่สดใสไปด้วยกัน